และสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะผลิตออกมาทันต่อความต้องการของผู้บริโภค สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือการพัฒนา ถ้าเราไม่หยุดพัฒนากลุ่มลูกค้าเราจะมากกว่านี้ สิ่งที่เป็นเรานี่แหละมันจะทำให้เราชัดเจนขึ้น สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่ชัดเจนก็คือเราอะกลัวตัวเราเอง ถ้าคุณไม่เห็นโอกาสและคุณไม่เห็นภาพ คุณมีเท่าไหร่ก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณเห็นอนาคต ให้คุณมีเงินน้อย คุณก็สร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ได้ ความรู้สึกแรกตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่าวันนี้มันจะมีแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ในวันนั้นเนี่ยมันจะขายได้ไหม เราก็เลยเกิดการลองทำเพื่อเอาไปจำหน่าย แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกค้าเกิดการตอบรับทำออกมา 32 ได้ออเดอร์มา 36 แล้วหลังจาก 36 ปุ๊บ หลังจากนั้นก็ไม่เคยหยุดผลิตเลย ใหญ่เป็นเหมือนขวดน้ำอะตูดมันอะไอตัวกระป๋องอะจับแบบขวดน้ำเลยแล้วก็ใหญ่สีขาว เสร็จแล้วไม่มีฉลากด้วยซ้ำไป แล้วก็เอาไปให้ลูกค้า test เอาไปให้ลูกค้าลอง สิ่งหนึ่งที่ลูกค้า test แล้วลองเขาบอกเฮ้ยโอเคนะใช้ได้ แต่คำตำหนิก็ตามมาด้วย <laughs> บางคนบอกว่าใช้ได้ก็โอเค แต่บางคนบอกเฮ้ยมันใหญ่อ่ะเขาบอกมันใหญ่ เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีฉลงไม่มีฉลากไม่มีสรรพคุณไม่มีอะไรให้อ่านให้ดูเลยเหรอเฮ้ยมันมีกลิ่นอะไรแทงออกมากลิ่นนี้พี่ว่ามันไม่น่ามีนะเขาเรียกว่าตอนทำออกมามันกลายเป็นถูกตำหนิแล้วเราก็แก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มายิ่งแก้ยิ่งได้ ยิ่งแก้ยิ่งเพิ่มยิ่งแก้ยิ่งผลิตไม่ทันมันก็เลยกลายเป็นเสพติดในการแก้ จากคำตำหนิของลูกค้าและสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะผลิตออกมาทันต่อความต้องการของผู้บริโภค สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือการพัฒนา ถ้าเราไม่หยุดพัฒนากลุ่มลูกค้าเราจะมากกว่านี้ ถามว่าณวันนี้หยุดพัฒนาหรือยัง ณวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนาเลย สิ่งหนึ่งที่เราพัฒนาลงไปมันก็คือหัวใจที่เรามีให้กับผู้บริโภค ถามว่าไอ้กำไรที่น้อยลงกับลูกค้าที่มากขึ้นมันก็มาถูกันไป เพราะอนาคตเราต้องการที่จะมั่นคงและยั่งยืน ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่มีทุน ถ้ามีทุนมีมาเลย50 ล้านกลายเป็นโรงงานเลยไม่ต้องรอ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นก็คือเรายังต้องการพนักงานที่ต้องเรียนรู้ พนักงานที่ต้องเข้าใจ พนักงานที่ต้องเชี่ยวชาญ พนักงานที่จะต้องรู้แก่นแท้ พนักงานที่ต้องฝึกฝนโดยได้คำว่าได้โอกาสวันข้างหน้ากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ และณวันนี้ถามว่าพร้อมที่จะมีโรงงานหรือยังใกล้แล้ว ใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้วที่จะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ แต่ถามว่ามีหนี้ก้อนใหญ่ก็ไม่กลัว เพราะหนี้กลายเป็นมูลค่าของอนาคต ความสำเร็จทั้งระบบก็เริ่มมาจากบุคลากรทุกแผนก เวลามันพร้อมมันสนุกแล้วมันก็ทำให้ทุกคนอยู่แบบมั่นคง จริงๆแล้วการที่จะเริ่มต้นธุรกิจไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอาชีพหมดแต่สิ่งหนึ่งที่มันกำลังบอกคุณคือคุณเรียนรู้ครบหรือยังถ้าคุณยังเรียนรู้ไม่ครบคุณก็เรียนรู้ไปถ้าเวลาเรียนรู้แล้วมันบอกว่าแก้คุณอย่าไปไม่แก้ คุณก็ต้องแก้ถ้าเขาบอกต้องเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนถ้าเขาบอกว่าหยุดลงตัวนี้หยุดใส่ตัวนี้คุณก็ต้องหยุดเขาบอกว่าตัวนี้ใส่ไปแล้วมันดีคุณก็ใส่ไปลองใส่ไปถ้ามันดีก็จบถ้าไม่ดีคุณก็เอาออกคือเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยปัญหามีให้เราแก้สิ่งหนึ่งที่ยังต้องคงอยู่ก็คืออย่ายอมแพ้ถ้าคุณยอมแพ้คุณจะไม่ได้แก้ไขถ้าคุณหลงตัวเองคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องแก้อะไรสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นคำตอบของผู้ผลิตทั้งหมดคือผู้บริโภคที่จะต้องได้รับการบริการที่ดีที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคจะบอกว่าคุณอยู่ต่อก็แปลว่าเขาจะสนับสนุนคุณสิ่งหนึ่งที่คุณจะอยู่ต่อไม่ได้คือคุณไม่รับความจริงคุณยอมรับกับปัญหาแล้วคุณก็ต้องยอมรับกับการแก้ไขคำว่ายอมรับที่บริษัทของไทยมีอยู่คำหนึ่งจะมีคำว่ายอมรับอยู่คำสุดท้ายมุ่งมั่นเข้าใจเข้าถึงซื่อสัตย์อันเนี้ย ทำได้แต่คำว่ายอมรับทำได้ไหมเทคนิคของการทำธุรกิจทุกอย่างต้องยอมรับความจริงเพื่อให้ได้คำว่าดีไม่ใช่ดีอย่างเดียวต้องดีที่สุด จริงๆเทคนิคการทำตลาดของไทยเนี่ยไม่ได้ทำออนไลน์แต่ออนไลน์เป็นส่วนอานิสงส์ส่วนหนึ่งของผู้บริโภคที่เป็นผู้ใช้จริง พูดจริงแนะนำจริงแล้วออกความคิดเห็นจริงถ้ามันไม่จริงคุณไปโกหกมันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้ามันจริงคุณไม่ต้องพูดความจริงก็ปรากฏได้และสิ่งหนึ่งที่หงไทยทำการตลาดนี่คือหงไทยเน้นการทำตลาดรากหญ้ารากหญ้านี่คือลงพื้นที่เลยทำมาประมาณ15 ปีถามว่าได้กำไรหรือยังกับระบบการทำงานแบบรากหญ้ายังไม่ได้กำไรเลยสินค้าของเราเรารักสินค้าของเราทุกตัวนะครับไม่ทอดทิ้งถ้าที่ไหนขายไม่ได้ไม่เป็นไรเปลี่ยนได้สามารถที่จะเปลี่ยนไปลงสินค้าตัวอื่นได้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับผิดชอบการทำงานก็คือต้องเอาหัวใจทำด้วยไม่ใช่เอาแค่ผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้งจริงๆลิซ่าเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกระปุกอยู่แล้วนะแต่ว่าเรายังอาจจะไม่ได้โดนส่งเสริมในลักษณะที่มันเป็นประเด็นออกมาแต่ว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ละวันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจได้มันเป็นรูปแบบของสิ่งที่สังคมเรายังเป็นอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่หงไทยไม่เคยคิดจะทำเลยคือไม่ก๊อปปี้หรือทำคล้ายเหมือนสิ่งหนึ่งที่เราเชื่ออย่างหนึ่งก็คือตัวของตัวมันเองและตัวของมันเนี่ยมันจะทำให้ตัวมันอยู่ได้แต่ถ้าเราไม่ใช่ตัวของมันเองเรากลายเป็นไปยืมคนอื่นหายใจยืมจมูกคนอื่นหายใจวันหนึ่งเขาบอกเฮ้ยพอแล้วไม่ให้มึงหายใจแล้วแล้วเราจะทำยังไงสิ่งหนึ่งที่มันควรจะเป็นคือเราต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของเราเองแล้วเวลาเรายืนเราไม่ต้องไปว่าใครสิ่งที่เป็นเรานี่แหละมันจะทำให้เราชัดเจนขึ้นสิ่งหนึ่งที่มันจะไม่ชัดเจนก็คือเราอะกลัวตัวเราเองกลัวคนกลัวเขาจะมาตีกลัวเขาจะมา ทำร้ายกลัวเขาจะมาแย่งชิงไม่ต้องกลัว สิ่งหนึ่งที่คุณกลัวคือคุณต้องพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะพัฒนาได้ และสิ่งหนึ่งที่คุณจะพัฒนาได้มากที่สุดก็แปลว่าคุณต้องกลายเป็นผู้นำถ้าคุณเป็นผู้นำแล้ว คุณจะไม่มองผู้ตาม เพราะคุณจะมุ่งที่จะพัฒนาเพื่อจะนำแนวความคิดนำการพัฒนานำสิ่งต่างๆให้มันเหนือกว่าสิ่งที่เป็น มีบางคนถามว่าผมต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ไม่ต้องมี limit คุณอยากจะซื้อเท่าไหร่คุณไปขายก่อน คุณมีพันคุณก็ซื้อพันคุณมีแสนคุณก็ซื้อแสนไม่ว่าคุณจะมีเท่าไหร่ limit เดียวกันโอกาสมันอยู่ที่ความคิดถ้าคุณไม่เห็นโอกาสและคุณไม่เห็นภาพคุณมีเท่าไหร่ก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณเห็นอนาคต ให้คุณมีเงินน้อยคุณก็สร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ได้ SME หรือผู้ที่สนใจที่อยากรับสินค้าไปขายรับขายได้เลยไม่มี limit ไม่มีขั้นต่ำคุณหาลูกค้าแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะออมให้คุณมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ชวนให้มาขายตรงนะเราไม่มีระบบขายตรงนะเรามีอย่างเดียวคือความจริงก็คือคุณต้องมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำด้วย